พระเจ้าช่วยกล้วยทอด อาหารขยะหมดเลยนะนั่นน่ะ ถามจริงเหรอ มีอีกเหรอ อ๋อ ใช่ อีกเยอะเลยหกอุ๊ยกองขยะทั้งศตวรรษเลยมั้งเนี่ย และรู้ไหมทำได้ยังไง กวาดเข้าไปในโซฟาให้หมดเลยจ้า หลอกกันเล่นปะเนี่ยเอ้ย เคสนี่มันอะไรกันล่ะเนี่ย ฉันไม่เคยเห็นขยะเลอะเทอะขนาดนี้มาก่อนเลย ให้ตายสิ เธอต้องเก็บกวาดเดี๋ยวนี้เลยซุกไว้ใต้โซฟาแบบนี้ไม่นับด้วยยะ ฉันต้องเป็นคนทำเองเหรอปะโถย จานพวกเนี้ย สยองอะดูไม่ได้ ไม่เหลือทางเลือกเลยอะมาทำงานกันแบบนี้ปลอดภัยสุดๆอะ ไม่เกินไปหน่อยเหรอไม่ได้ทำงานอยู่โรงงานสารเคมีซะหน่อยแค่ล้างจานเองอะ ลุยเลย เฮ้ย นี่มันอะไรกันฟะเนี่ย เลยว่าไง ว้าวผู้หญิงคนนี้สวยที่สุดเท่าที่เคยเจอมาเลยวันนี้มีเดทแล้วเราเตรียมตัวดีกว่า สุภาพบุรุษตัวจริงอะเธอต้องชอบแน่ๆเลยมาแล้วค่ะ <gasps> ปังมากแม่ เหรอแครี่ ฉันก็มาหาผู้เหมือนกัน เป็นไงล่ะกลับไปเป็นสาวบ้านๆธรรมดาธรรมดา เศร้าเลยอ่ะ เธอไม่ใช่เงือกสาวไฮโซนี่ไม่แต่รู้ไหมฉันเอง งั้นเดทกันให้สนุกนะจ๊ะ มี plan ค่ำคืนสุดพิเศษโอ้โหพี่ยามลงมือตกแต่งเองเลยเหรอเนี่ยผมได้จัดเตรียมเดทของคุณไว้เรียบร้อยแล้วนะครับก็สวยแล้วก็รวยมากอะ <laughs> อ่ะเอาไปเลย ทำไงก็ได้ไม่ให้ใหญ่หน้ามาป่วนเดทฉันทีนะรับทราบครับเธอลงไปคุมโปงเดี๋ยวนี้เลยนะ โอเคโอ้โหว่านอนสอนง่ายขึ้นเยอะเลยนะเนี่ย ขอบใจ ใครกันเนี่ยอ๋อผู้ชายฉันเองแหละ ดอกไม้สวยๆสำหรับคุณครับ ชนะฮะเหมือนเจ้าชายรูปงามในเทพนิยายเลยอะทำไมเงือกสาวสวยอย่างฉันถึงไม่มีเจ้าชายรูปงามมาบ้างอะโอ้ยคนนี้เขาน่ารักนะเนี่ย ผมมีอะไรจะบอก อ๋อแต่งงานกับผมนะครับค่ะ เป็นไปไม่ได้ฉันไม่ยอมหรอกยินดีกับคู่รักหวานชื่นทั้งสองคนด้วยนะจ๊ะอย่าคิดว่าจะสมหวังเลยนะฮะเมนทอส ไม่ เล้งโอ้โอ้โยนลงไปในขวดได้ยังไงฟะเนี่ย เย้เฮ้อ เปียกทั้งตัวเลย สมน้ำหน้าเป็นไงล่ะถึงกับหน้าหงายไปเลย ไม่นะ เฮ้อไม่ฉันอยู่กับปลาไม่ได้อะ กลับมาก่อนเถอะไม่เป็นไรพูดไม่ได้ก็ยังมีปลาให้กินอ่ะนะ มาเกิดอะไรขึ้นอ่ะ ข้าวกลางวันจะมา น่ารักมาก ขอบคุณนะแซนด์วิชแบบอร่อยมากเลยอ่ะ แครี่ ฉันให้เธอได้มากกว่าอย่างนั้นเป็นร้อยเท่าเชียวนะ โทษทีเคที่เคทสายเปย์ตัวจริงเลย โอ้โห อมงม งม จะทำยังไงดีล่ะเนี่ยไม่ยอมแพ้ง่ายๆหรอก คุณพระช่วยพวกเธอ 50 ปีต่อมา จะปล่อยให้เป็นแบบนั้นไม่ได้เด็ดขาดไป นี่มานี่สิ อยากได้อะไรครับ รีบปล่อยฉันออกไปทีเดี๋ยวฉันจะให้เงินนายเองไม่
ไม่
เดี๋ยวก่อนยังมีอีกนะใช้ขนมหมดนี่เลยอ่ะ ไม่ ไอเดียบรรเจิดมากฉันจะต้องออกไปพูดเลย เฮ้ยเธอจะทำอะไรกับคิทแคทนั่นน่ะอ๋อเข้าใจแล้วนี่เธอจะปั๊มกุญแจสินะอย่างเทพอ่ะว้าวหาที่ดีที่สุดคือกินช็อกโกแลตให้เป็นทรงกุญแจ อร่อยได้เวลาเจ้าลูกกุญแจของฉันแล้ว
เร็วเข้าก่อนที่พี่ไก่จะจับได้นะเฮ้ยบอกว่าไม่ไง
ยังมีอีกนะคราวนี้มาเป็นสมบัติทั้งหีบเลย <laughs> ถ้าจะปฏิเสธจริงๆเหรอ เฮ้ยเรื่องมือเข้าโจเล่เฮ้ยเป็นอิสระแล้ว ให้โดดหนีไปเลย
โอเค
เอาไปเลยบ๊ายบาย
เฮ้ยหายไปไหนแล้วเนี่ยจะแก้ตัวกับบอสได้ไงเนี่ย โดนไล่ออกแง
เข้าเรียน เฮ้ยน่าเบื่อฮะ ปิ้งปัง มีแผนที่จะทำให้เพื่อนรักได้ใช้ร่างป่าทั้งวันละ มาแล้วจ้านั่งเลย ฮะ ฉันน่ะมีกลิ่นมากกว่าที่คิดนะยะ ไม่หลงกลหรอก บ้าเอ้ย คุณครู แย่แล้วสิสวยแล้วไงแคเร่ ฉันต้องมาเขียนแก้โจทย์คณิตศาสตร์อะไรเนี่ย เครียดจะมันเลย ครูบอกให้แก้โจทย์ไงอกอีแป้นจะแตกนี่มันตัวบ้าอะไรกันล่ะเนี่ย นี่มัน นางเงือก เยี่ยมจะเยี่ยม นี่ ได้รับเชิญไปงานโชว์ความสามารถเหรอคุณม้าเป็นกรรมการ
ยินดีต้อนรับ
มาโชว์ความสามารถพิเศษค่ะ
ทรัมเป็ตจากนิ้วมือ โอเค ไงก็ช่างใครต่อ เอ้ยช่วยเปลี่ยนบรรยากาศให้หายง่วงที
เคส
ว้าวเสียงสวรรค์ชัดๆเลย
ตกหลุมรักเขาแล้วล่ะสิ แย่แล้วเทน้ำราดทั้งถังไปเลยก็จะกลายร่างเป็นนางเงือกไง
ไม่ใช่เรื่องดีแน่ <gasps> ที่รักผมรัก
เฮ้อชื่อ เป็นภูมิแพ้นางเงือกหรือไงเนี่ยฟดไฟเฟอร์เจ้าหญิงบนผนังนั่นเงินทั้งหมดเลยเหรอโอ้โหสวยแล้วก็รวยมากเอาน้ำพิงอเมทิสมาสิอาหารเช้าเลิศอ่ะ ทีนี้ก็เต็มตัว เอาเลยนะมาจ้า ขณะที่ผ้าห่มเป็นหยุยกระดาษโอ้โฉยเฮ้อจนจริงอะไรจริงแฟนต้าค้างคืนเหรอ ส่วนนั่นแครี่พร้อมนอนแช่อ่างสบายๆเลยเลยนะช่างเป็นการเริ่มต้นวันใหม่ที่พิเศษจริงๆอะ เทน้ำแปลงร่างเป็นนางเงือกจ้า อะอ้อม ว้าววิเศษเลย
ยาสีฟันวิเศษครับ
ใช่ มันทำมาจากเพชรอะนะจะดูน่าทึ่งมากอะในทางตรงกันข้ามไปดูกันว่านางเงือกน้อยต้องเตรียมตัวยังไงกลิ่นหอมฉุยเลยอะ
แปลงร่างเรียบร้อยแล้วค่ะซิส
หางก็มา
เฮ้ยไม่น่าพึงใจซะเลย ขอมาส่งครับ
ของฉันเองแหละ ให้แกดูดีเชียวนะเนี่ย จะเปิดแล้วเด้ออยากรู้จะว่าข้างในมีอะไรเย้ โอ้โหหางใหม่สุดปัง ชุดสีแดงเหมาะกับเธอจริงๆเลยนะแมรี่ หอยังมีสีม่วงแดงวิบวับอีกด้วยอ่ะ เย้สีเขียวเจ้าหญิงแอเรียล มีเสื้อผ้าหลากสีจะได้เลือกใส่เพียบเลย
ตู้เสื้อผ้าของจริงเลยนะเนี่ย
แต่ละสีนี่แบบว่าสวยที่สุดในโลก จะทำอะไรเนี่ย เล่นกับหนุ่มบาร์บี้เงือกเนี่ยสนุกจังเลย ไปเลย ว้าว เฮ้ย จะทำอะไรกับหางบาร์บี้น่ะ <gasps> อยากจะใช้เวทมนต์กลายเป็นหางจริงด้วยอะ หางสีฟ้าสุด perfect ล้างใส่เลย เป๊ะปังอลังเวอร์ โอ้โอ้โอ้ไม่ มันหดแล้วอ่ะ ช่วยด้วยฮะรอเดี๋ยวนะ ฉันจะไปช่วยเธอเอง เร็ว ดึงออก เฮ้ย ออกแล้ว
โห หางปลิวไปอยู่โน่นเลยอะฉันมองอะไรไม่เห็นเลย นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันล่ะฟะเนี่ย
เอ๊ะเงือกสาวคนไหนชนะ challenge มากที่สุดกันนะ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกด sub จะได้ไม่พลาดความสนุกในคลิปต่อไปไง ขอบคุณที่รับชมกันนะ <laughs>